ไม่ตาย ถอนละถอนแล้วครับยกขึ้นมาสองข้อ ขอเมียหรอบ่เนี่ย
บ่ ไม่ได้เช็ค
ว่าย่านนะตัวคู่มือนี่ สเมีย
ย่านว่าย่านมันก็ด่าเขาล่ะ
<laughs>
สเมีย หาเว้านะ
สเมีย
มันออกกล้องนี่ ผิดพลาดขึ้นมานะมึง มันจะอยู่แค่ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่แถวๆนี้แหละเราเราจะรอสับแค่ตอนจมแค่นั้น รอทุ่นจมก็สับเลยทีนี้พอส่งเหยื่อไปแล้วนะครับเราก็รอ จังหวะทุ่นจม เดี๋ยวให้ทุ่นโผล่นิดนึง พอดีวันนี้ลมนิดหน่อยนะครับก็เลยใช้ทุ่นนี้ขายาวหน่อย ลงไปรอบแรกนึกว่าโดนละ อุปสรรคนะครับตกเป๊อะอุปสรรคของการตกเป๊อะก็คือลมนะครับ ปลาเล่นแล้วนะครับเมื่อกี้ ปลาเล่นหรือว่าลมพัดเนี่ย เล่นแล้วครับปล่อยไปแล้ว สับไม่ทันนะครับเมื่อกี้ถ้าสับทันก็อาจจะมีเกี่ยวอยู่ครับแต่วันนี้ผมก็อยากให้มันกิน อยากให้มันกินมากกว่าเกี่ยวครับ พาเข้าเหยื่อเบาๆ อืม ไม่ตามเลยฮะ ว่าละ ยกยวง หยุดก่อนนะ
เอาหิน
อืม